สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมิสเตอร์ตัวของเรานั่นเองครับ วันนี้มากับเกม Gundam Online หรือชื่อเต็มๆของมันก็คือ Mobile Suit Gundam Online เซิร์ฟไต้หวันนะครับ โอเค วันนี้เราจะมา ทำการต่อสู้กับ มือโปรทั้งหลาย ด้วยหุ่น เบ้ <coughs> หุ่นเบ้ของเรานั่นเอง โอเค เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาหาห้องเล่นดีกว่า
対戦予約ボタンを押してください。戦闘開始までしばらくお待ちください。
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ หน้ารอเล่นเกมเนาะ มา เราเป็นคนไทยครับ ต้องทำตามนโยบายของคนไทย พิมพ์ไปเลยว่าสวัสดี คนไทยครับ คนไทยครับ <laughs> โอ้เอาครับ สวัสดีครับคนไทยครับ สวัสดียังครับยังจะเล่นต่อฮะ เขาน่าจะพิมพ์ว่าอะไรสักอย่างนะฮะไม่แน่ใจว่าด่าหรือว่าอะไรพิมพ์กันใหญ่เลย <laughs> ไม่มีการตอบรับจากคนไทยนะฮะแปลว่าในนี้ยังไม่มีคนไทย เขาเหมือนว่าเอ้ยมึงพิมพ์อะไรวะคืออะไร เฮ้ยอะไร วัด นะฮะก็อารมณ์ประมาณว่ามึงเป็นใครนะฮะมึงพิมพ์อะไรของมึง นะ ก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจฮะเราก็ <laughs> ไม่สนใจ นะฮะ เย่เย่ด้วย ไม่สนใจพิมพ์ภาษาไทยสู้นะฮะ ไม่ใช่ว่าอ่านภาษาไต้หวันออกนะ แต่ว่า เรียกว่า หน้าด้านนะฮะเนื่องจากว่า มันไม่น่าจะเตะเราออกจาก ทีมได้ <laughs> เขาน่าจะบอกให้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะ
戦闘開始までしばらくお待ちください。
เอาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาสู่ หน้ารอเล่นเกมเนาะ มา เราเป็นคนไทยครับ ต้องทำตามนโยบายของคนไทย พิมพ์ไปเลยว่าสวัสดี คนไทยครับ คนไทยครับ <laughs> โอ้เอาครับ สวัสดีครับคนไทยครับ สวัสดียังครับยังจะเล่นต่อฮะ เขาน่าจะพิมพ์ว่าอะไรสักอย่างนะฮะไม่แน่ใจว่าด่าหรือว่าอะไรพิมพ์กันใหญ่เลย <laughs> ไม่มีการตอบรับจากคนไทยนะฮะแปลว่าในนี้ยังไม่มีคนไทย เขาเหมือนว่าเอ้ยมึงพิมพ์อะไรวะคืออะไร เฮ้ยอะไร วัด นะฮะก็อารมณ์ประมาณว่ามึงเป็นใครนะฮะมึงพิมพ์อะไรของมึง นะ ก็เราก็ไม่ได้ใส่ใจฮะเราก็ <laughs> ไม่สนใจนะฮะ เย่เย่ด้วย ไม่สนใจพิมพ์ภาษาไทยสู้นะฮะ ไม่ใช่ว่าอ่านภาษาไต้หวันออกนะ แต่ว่า เรียกว่า หน้าด้านนะฮะเนื่องจากว่า มันไม่น่าจะเตะเราออกจาก ทีมได้ <laughs> เขาน่าจะบอกให้เราพิมพ์ภาษาอังกฤษนะฮะแต่ว่า ด้วยความที่ คนไทยฮะ ไม่เอา จะพิมพ์ภาษาไทย เย้ นะฮะ ลุยต่อไหม
戦闘区域内に敵機が出現しました。
เนื่องจากว่านะครับผมสำหรับเกมกันดั้มนี้ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
戦闘態勢に移行してください。
เป็นเกมแนว ยึดบ้านยึดช่องนะ
出撃する機体を選んでください。
ตอนนี้เราก็มี ท่านเทพกันดั้มหนึ่งตัว แต่แน่นอนฮะ stat ของมันช่างอ่อนดอยเหลือเกิน เหมือนหุ่นเบสดีๆดังนั้น เราก็ต้องเล่นนะฮะ ใส่ขึ้นไปใส่ขึ้นเข้าไป
出撃する地点を 選んでください。
A B C ครับไม่แปะโป้งแปะเอาเราไป B ฮะ ว่าเพื่อนไป ลุยกัน ไปลุยกันเลย ขอให้พลังแห่งกันดั้มสถิตอยู่ในตัวข้าเพราะเราคือกันดั้ม รอผมด้วย รอผมด้วย ลินยา ไม่ทันแล้ว เครื่องตกตึ้ม เป็นวิถีแห่งกันดั้มนะฮะ นี้ไปแล้วบู เงียบกิ๊บ
指揮官から指示が届きました。
นะฮะ เนื่องจากเราเป็นคนดีของสังคม คนดีของสังคมจะไม่เดินไปบูนะฮะ โดนไหมไม่โดน วิธีแห่งกันดั้มนะฮะก็คือกันตัวผมแล้ว ยงหนึ่งนัดนะฮะไปแล้ว รอเพื่อน ยิงดักยิงดัก มันเป็นแซดเหรอ อย่าไปกลัวฮะเพื่อนเยอะ โอ้กลัวละกลัวละเริ่มกลัวละ ต้องเริ่มกลัวได้แล้วนะฮะ โดนเพื่อนเต็มๆนะฮะเอาจะตายอยู่แล้ว support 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 อยู่ไหน support oh no oh no support ตาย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 แน่ no นะฮะก็ แหลกไปตามโชคชะตา ยืนชาร์จกันเลย มา วิถีแห่งหุ่นเบ๊ GM มาแวว GM มาแวว มาแล้ว GM มาแล้วโอ้ย บิด แก๊ปหมด โอ้โอ้โอ้โดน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  เงียบกริบนะฮะ ยิงดักเอ้ยมาแล้ว ล่วงซะล่วงซะ นะฮะเกมนี้เป็นเกมทีมนะฮะทีมเวิร์คฮะ เพื่อน มีเพื่อนไม่เคยกลัวฮะเพื่อนไม่มีเมื่อไหร่ก็กลัวละฮะ โอ้ โอ้ อุ้ยเต็มบ้านเลย นะฮะ เต็มบ้านเลย มา
する機体を選んでください。
ลุยกันต่อ เป็นตัวนี้ครับกันแท้ง
出撃する地点を選んでください。
กันบ้านเอากันแท้งกันบ้าน เป็นวิถีแนวใหม่ อ้าว อ้าวอ้าว โอ้กันแท้งบินได้ พี่คือกันแท้งนะน้องนะ
私、頑張って直します。
เหมือนจะยิงโดนด้วยนะฮะ
悔しいけど、引きます。
ไปนะฮะกันแท้งวิถีกันแท้งนะฮะ เอาเพื่อนไป เพื่อนชายไม่รู้ครับตอนนี้อืดมาก บิน เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ วิถีรถเต่า ว่ากันว่าแต่แถวตรงนี้จะมีการบวกเกิดขึ้น ยิงดักฮะ ว่ากันว่าแถวนี้จะมีการบวกเกิดขึ้น
粒子散布により一時的にレーダーが無効化されます。
โอ้
エースはいます。
โอ้ตัวเยี่ยเลยครับโอ้ตกใจหมดเลยครับ เนาะ ช่วยเพื่อนนะฮะ support นะฮะ โอ้ยจะเดินช้าไปถึงไหนลูก ย้อยฮะลูกย้อยฮะตุ้ม ไม่รู้ไม่ชี้ฮะหยอดฮะ
いかがかしら？
イノシティ粒子量減衰。
ขวาง บิน
命がけで回収よ。
ว้า การแท้งก็เป็นแค่การแท้งนะฮะ ชีวิตจะจบลง
出撃する必要はない。
นะฮะวิถีหุ่นเดฮะกันดั้มมีมันใช้ไม่ค่อยได้ผลแล้วครับ หนึ่งฮะหนึ่งกำลังโดนยึดฮะ ที่เห็นเลย ใครบางอาจ
いかがかしら。
ใครบางอาจจะมายึดบ้านค่อย ฉันมาเดฟแล้ว เติมเลือดกับแวบนะฮะ ไม่มีถัง I love you ฮะ ตักมา ไปฮะเกือบแล้วฮะ ไปแล้ว สวยสวยฮะ พยายามนะฮะ เนียนเติมเลือดกับเขาขอเติมเลือดด้วยขอเติมเลือดด้วย เอ้า ยิงดักไปยิงดักไปฮะบอกว่าขู่ไว้ โอ้โห ตัวอะไรฮะตัวอะไรฮะ โอ้แก๊สหมดแก๊สหมด อย่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิเพื่อน อย่าทำอย่างนี้สิเพื่อนอย่ายิงอาจจะอย่างนี้สิ โอ้เพื่อนขวาง GM นะฮะชีวิต GM ไปต่อ คุยกันต่อเราจะเป็นกันดั้ม
出撃する地点を選んでください。
กัน ตัวเดียวกัน ข้างหน้ามีศัตรูอยู่หนึ่งตัว ตรงไหนวะ แถวเนี้ย เพื่อนอย่าเพิ่งไป ไปไหนแล้วล่ะ เหมือนเพื่อนจะเจออะไร นะฮะ ลองดูฮะลองดูแมปฮะ วาย
何かバチバチと音がします。
ล่วง ล่วงฮะ โอเคเรียนต่อ
出撃する機体を選んでください。
นี่ครับซากุสีแดง
地点を選んでください。
ซากุสีแดงแรง3เท่า ขอเป็น3โอ้
行きますわよ。
เดี๋ยวงานนี้บอกกันแล้วว่ายิงมั่ว
補給機が破壊されました。
ขยับได้ก็ไม่บอก ยานเติมนะฮะ
指揮官から指示が届きました。
มา เข้ามา ไป เป็นแค่ double Z อย่าเป็นได้แค่ double Z เป็นแค่ double Z ไปตายซะ นะครับมีการถล่มนะฮะ มีการถล่มยานเกิดขึ้น เพน เห็นนะฮะ เนื้อต้องมีวิ่งหนีกัน วิ่งหนีกันบ้าง
が発見されました。破壊してください。指揮官から指示が届きました。
ใคร ยิงอะไรมาวะ
して保護します。
เร็วมากฮะ เร็วมากฮะ
見直す
โดนอยู่คนเดียวเลยฮะโอเคเขาไม่เร็วหรอกเราโง่เองไปดูกันต่อ สองกำลังโดนตีอยู่
離されないでよね。
นะ วิ่งไปยึดบ้านเขาเลย เกิดอะไรขึ้น เป็นแค่บอสเป็นแค่บอสประจำแมตช์ เดี๋ยวรีบอ่านไปดวลกับพี่ไอ้น้อง ไปแล้วฮะโบดิน <laughs> ก็เขาเป็นบอสประจำแมปอ่ะ <laughs> โอเคเรียนต่อ อย่าได้ยอมแพ้แม้มันจะเป็นบอสประจำตำแหน่ง โอเค นั้นพวกเราแก๊สหมด
成功しました。
อย่าเรียกแก๊สเนี่ยเรียกบูธ แก๊สนี่พาไปพบไททันเลย หมดจริงฮะ โอ้โอ้ เห็นได้ไหมฮะ เขาพร้อมที่จะชำแหละเราทุกเมื่อ มาแล้วมาแล้ว เห็นนะ
ぼちぼちと
ทำได้แค่นี้ฮะ วิถีแห่ง GN นะฮะ วิถีแห่งหุ่นเบ
出撃する機体を選んでください。
กันดั้มมาแล้ว
出撃する地点を選んでください。
ลุย ฮะตรงไหนเนี่ย มา ลุยลุย ตรงไหนนะ
自軍戦力ゲージが残り30%を切りました。
บูทเราค่อยๆหมดแล้วค่อยๆตกลงมา
自軍軍隊のゲージが残り30%を切りました。
เอาครับตีป้อมฮะเฮ้ยเฮ้ยอะไร
10%。
ชนะหรือแพ้ฮะ
敗北です。
แพ้
撤退してください。
แพ้แพ้ โอ้